ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
รู้กันไปแล้วนะคะว่าใครจะมา
เนี่ยหนักมาก
เพราะว่าเมื่อกี้วูดดี้เล่นใหญ่มาก ขออีกทีได้ปะ
ใหญ่มากตอนนี้แขกรับเชิญเราน่าจะหมั่นไส้เราแล้วอะ
ขออีกทีได้ปะ
ใส่ก็ใส่เข้าไปเลย
เอาเลย
อย่างเงี้ย
อันนี้คืออาจารย์เพิ่งไปฉีดโบท็อกมาปะคะแล้วหน้าตึงมาก
ตึงมากเลยเช้าวันนี้ขอต้อนรับอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ร้ายกาจนะคะร้ายกาจนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
โอ้ยตายแล้ววันนี้หลุดวันนี้หลุดมากเลยนะ
เป็นคุณไง
วันนี้ แบบพลังเต็มพลังเต็ม
ความใฝ่ฝัน
อุ้ยตายแล้ว
พักผ่อน
พวกก็เหมือนกัน
กุ๊บกิ๊บไปทำอะไรมา
หนูกินเยอะเลยค่ะอาจารย์ใช่ค่ะหนูชิมทุกอย่างเลยค่ะอาจารย์
เหรอกินอะไรเข้าไปอ่ะ
อาจารย์
คิดถึงมากเลย ธัญญาสวยขึ้นนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะอาจารย์
ดูดีเหมือนพี่
แล้ววู้ด
โอ้
ใช่ไหม
ดี้นะฮะ
ยโอ้
อาจารย์ทำปากแบบเขาสิคะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยคุณผู้ชมต้องขอบอกว่าเราเชิญมาเช้าวันนี้เพราะว่าเป็นมนุษย์มหัศจรรย์มาก
คุณ ถูกต้อง
อายุเนี่ย
ใครจะรู้อายุ
ไม่ใช่40นะ
ตอนแรกหนูนึกว่าเต็มที่50อะ
no 60 กว่านะครับ
โอ้
60 กว่า
นี่ไม่ใช่ 60
คืออาจารย์ยิ้มอย่างมั่นใจ
ต้นๆนะ
เรามาเล่นเกมมากกว่าน้อยกว่าดีกว่านะผมจะบอกตัวเลขคุณผู้ชมทางบ้านเราเตือนห้องส่งทายว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า62
แน่
มา อ้าวทำไมทุกคนคิดว่าอาจารย์แก่ขนาดนั้นล่ะคะ
ฉันว่าเปลี่ยนเกมก็ได้นะ
60 กว่าแต่ว่ายังดูเด็กเราเข้าใจว่า40
นี่วูดดี้ ใช่
ปลายๆ
ใช่แต่ตอนนี้อาจารย์นะดูสุขภาพดีแล้วก็สดใสขึ้น
อาจารย์บอก
มันดู fresh ไง
อาจารย์บอกอายุดีกว่าอายุเท่าไหร่คะ
ใช่เพราะว่า
60 กว่าไง60 กว่า 60 กว่า
60 กว่า 60 เท่าไหร่อะคะอาจารย์
ทำไมจะต้องมายุ่งกับอายุล่ะ
ก็อาจารย์ดูเด็กไง
60 กว่าค่ะถ้าเป็นคนอื่นเกษียณไปนานมากแล้วค่ะ
โอ้
เอา
คำว่านานมากแล
ค่ะ นานมากเล้ยค่ะนานมากเลย
ว
อาจารย์เนี่ยเป็นเบาหวานด้วยใช่ไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็นแต่ว่ามี
เคยเป็นหรือว่าไง
คือก่อนหน้านี้อาจารย์เป็นมาก
ภาวะเสี่ยง
เราอยาก
ครับ
แขนเนี่ยยกไม่ได้เนี่ยไปอย่างเงี้ยไปไม่ถึง
ให้ทุกคนเป็นเบาหวาน อ๋อ
ครับ
อาบน้ำเนี่ยล้วงไม่ถึงเลย
อุ้ยล้วงไม่ถึง
ล้วงอะไรล้วงอะไร
ทุกอย่างที่ต้องล้วงล้วงไม่ถึงเลย
เหมือนหนูเลยค่ะตอนนี้หนูก็ล้วงไม่ถึง
เพราะว่ามัน
เพราะติดพุงหรือ
เลย
กุบกิบ
ติด
เปล่า
คะ
พุง
แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดอาจารย์ไปเจาะเลือดมันไม่ใช่
ครับ
แล้ว
เพียงแค่หมอบอกว่าน้ำตาลสูงน้ำตาลสะสม คำว่าน้ำตาลสะสมนี่คือวัดการเป็นเบาหวานชัวร์เลย
ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนต้องซีเรียสแล้วก็ฟังเพราะนี่เดินผ่านมาเขาหลายลูกถึงได้มาเป็นตัวอย่างที่ดีได้
ค่ะ
ว่าการเป็นเบาหวานมันน่ากลัวที่สุดในชีวิต
ค่ะ
ใช่ใช่
อาจารย์ยิ่งศักดิ์น้ำตาลสะสมถึงแล้วหมอถามเลยบอกว่าคุณจะเริ่มทานยาวันนี้เลยไหม
อุ้ย
ยาอะไรยาแก้เบาหวานหมายความว่าไงถ้ารับประทานวันนี้คุณต้องรับประทานยาแก้เบาหวานเนี่ยป้องกันน้ำตาลเนี่ยหนึ่งตลอดชีวิตเลยจนวันหายใจสุดท้ายของคุณ
อุ้ย อ้าว
แล้วคุณแม่ยิ่งศักดิ์ครอบครัวยิ่งศักดิ์ทุกคนเป็นเบาหวานทั้งสิ้น
ว้ายอย่างนี้มีสิทธิ์เป็นกรรมพันธุ์สิคะ
คุณตา ตัดขาน้ำเหลืองไหลจนเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อต
ว้าย
ว้าย
ตกลงเป็นกรรมพันธุ์ผมเข้าใจว่าเพราะทำกับข้าวไปก็เลยกินน้ำตาลเยอะ
า ด้วยค่ะ เปอร์เซ็นต์เสี่ยงของอาจารย์ยิ่งศักดิ์สูงที่สุดเพราะว่ากินทั้งวันกินขนม
คือชิม
ชิมใช่
เค้กกินอะไรตลอดเวลา
โอ้โห
ทีนี้
ค่ะ
เราก็รู้นะเราเห็นคุณแม่ของเราเนี่ย
ครับ
ฉีดอินซูลินทุกวัน
ค่ะ
ครับ
มันเป็นความรู้สึกที่อยากจะบอกกับคุณผู้ชมทุกคนว่าอย่านะอย่าเป็นเบาหวานเป็นอันขาด
หนู จริง หนูเคยเห็นเพื่อนหนูฉีด
อืม
อายุยังน้อยอยู่เลยนะ
ที่มันปักเข็มลงไปในต้นขา
ใช่ แล้วขาแทนที่ขาจะสวยๆเป็นรอยเป็นโอ้น่าสงสารมากเลยอะ
บ้างก็พุงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางคนฉีดเองไม่เป็นก็ต้องเรียกลูกเรียกหลานมาช่วยทำมันเป็นอะไรที่ทนทุกข์ทรมานนั่งกินข้าวอยู่กับคนอื่นนะไอ้นั่นก็กินไม่ได้ไอ้นี่ก็กินไม่ได้
ครับ
อืม
ค่ะ
มันเสียความรู้สึกมาก
แล้วอาจารย์แก้ยังไงคะ
ค่ะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ต้องมองหาสิ่งที่จะมาช่วยตัวเองเสริมตัวเอง
ครับ
ค่ะ
ด้วยการไม่รับประทานยา
อืม
อาจารย์มองหาสมุนไพรทันทีเลย
อ่า
ครับหาตัวไหนหาตัวไหน
ก็เริ่มเลยทันทีศึกษาหาข้อมูลหมดเลยในที่สุดอาจารย์ก็ทราบว่าเจียวกู้หลาน
ครับ ครับ
เจียวกู้หลาน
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 หวาน
เจียว
เจียวกู้หลาน
เจียวค่ะ
เจียว
ไม่มีไม้โทค่ะเจียว
โอเคเจียว
เจียว
กู้หลานนะคะ
เจียวกู้หลาน
โทษทีเจียวกู้หลาน
แล้วก็ที่สำคัญต้องเป็นเจียวกู้หลานสายพันธุ์พิเศษไม่ใช่
สายพันธุ์พิเศษ สายพันธุ์พิเศษ
อ๋อ
เจียวกู้หลานทั่วๆไปที่เขาทำขายกันไม่ใช่ และ
ครับ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดอาจารย์มาค้นพบว่าเจียวกู้หลานเนี่ยมันมีสรรพคุณดีมากทีเดียว เพราะว่ามันช่วยทำให้ลดน้ำตาล
มันช่วยอะไรคะ
ในกระแสเลือดเราได้
ครับ
ค่ะ
ลดคอเลสเตอรอลได้ แล้วบังเอิญอาจารย์มาเจอคุณบุ๋ม
ครับ
ค่ะ
คุณบุ๋มก็แนะนำอาจารย์ยิ่งศักดิ์กล่องนี้เลย
ปนัดดา
ค่ะ
ค่ะ
Green Nature
นะคะ Green Nature นะคะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยมีส่วนผสมสำคัญหลายอย่างนะคะ
ค่ะ
มีใบหม่อนด้วย
ครับ
โอ
นะคะเสร็จแล้วก็มีรากชะเอมด้วย
้
แล้วก็มีเห็ด
ค่ะ
ค่ะ
หลินจือด้วย
ครับ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยสกัดมาทั้งหมดแล้วก็อยู่ในกล่องนี้
อืม
วันแรกอาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้รับมาก็ยังไม่คิดอะไรนะ
ครับ
ค่ะ
ก็เอามาชงดื่มอุ้ย
เพราะอาจารย์ดูท่าทางจะเป็นคนลองดื่มอะไรกินอะไรยาก
นี่ สีใช่ แน่นอนฉันต้องลอง มันเป็นแบบสีเหมือนแบบ ชาเขียวแบบมีสกุลน่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
คนท้องไม่ต้องดื่มนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วยังไงต่อคะ
เป็นไงกลิ่นหอมใช่ไหมคะคนเรา
อืม หอม
ขอหนู
ดื่มชา
ใช่ไม่
ดม
ดื่มกาแฟ
ขอ
แรง
ดื่มชาดื่มกาแฟทุกวันทุกวันดื่มไปทำไมคะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยอาจารย์
หนูดมค่ะหนูชอบดม
อือหือ
ยิ่งศักดิ์ก็เลยลองดู ก็นึกว่าดื่มชาดื่มกาแฟทั่วไป
โอ้ยหอมจังเลย
ค่ะ
เสร็จแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานนะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ไปหาหมอตรวจ
ค่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่ายิ่งศักดิ์ไม่ต้องรับประทานยาเบาหวานค่ะ
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
ตัวเองก็เลยบอก
คือค่าน้ำเขาเรียกค่าน้ำตาลตก
หมอถามบอกว่า ควบคุมอาหารดีใช่ไหมออกกำลังกายหรือเปล่าและที่สำคัญอาจารย์ยิ่งศักดิ์นอนหลับดีขึ้น
ค่ะ
อ๋อทำให้หลับ
อืม
ตอนก่อนนะจะบอกให้วู้ดดี้ฟัง
สบายด้วย
ครับ
พี่นอนกลางคืนเนี่ยพี่ตื่นหลายชั่วโมงเข้าใจคำว่าตื่นหลายชั่วโมงมา
คนอายุเยอะแล้วจะเป็นแบบนี้
เข้าใจเข้าใจ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
คนแก่เขาจะเป็นอย่างนี้แหละอาจารย์ยิ่งศักดิ์มัน
ใช่ค่ะคนแก่ค่ะ
ไม่ใช่
จะเป็นปัญหา
อาจารย์
ค่ะ
ปกติ
โลกของคนแก่
คือเวลานอนลงไปเสร็จเรียบร้อยตื่นขึ้นมาเสร็จสว่างแล้วมั้งอุ้ยตายตีหนึ่งเอานอนต่อ
อืม
เออ
ตื่นอีกแล้วเอาตีสอง
อืม
เออตื่นบ่อย
แล้วก็เข้าห้องน้ำฉี่บ่อยนี่แหละคืออาการของคนเป็นเบาหวาน
ค่ะ
อืม
อ๋อใช่
แต่หลังจากอาจารย์ยิ่งศักดิ์ดื่มอย่างเงี้ยหนึ่งซองนะคะเนี่ยใส่ลงไปในน้ำร้อนเนี่ยดื่มได้ทั้งวันเลย
ครับ
เขามีอย.
ครับ
คือซองหนึ่ง
ไปเลย
ไหมอ่ะ
ทั้งวันเหรอคะ
หมดแล้วน้ำร้อนหมดเติมอีกน้ำร้อนหมดเติมอีกแล้วก็ดื่มแทนน้ำไปเลยปรากฏว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์กลางคืนนอนไม่ต้องลุกมาปัสสาวะเลยแล้วก็หลับยาว
อ๋อ ครับ
และอาการปวดเมื่อยชาตามตัวอาจารย์ก็หายไป
อันนี้อาจารย์ดื่มมานานหรือยังครับ
ค่ะ
อาจารย์ดื่มมานานแล้ว
ค่ะ
อันนี้มีอย.
เออ
จะปีหนึ่งอยู่แล้วนะ
เออมีออย
GMP
ไหมคะ
เนี่ย
ปกติดีครบ
ครบเลยค่ะมาตรฐานการผลิตนะคะ
ค่ะ
มี GMP เรียบร้อย1ซองนะคะกับน้ำร้อนวันละ
ค่ะ
ทานทั้งวัน
ซองเดียว
ทานทั้งวัน
วันละซองเดียว
อ๋อผมนึกว่า 1 ปีกินซองเดียวแล้วก็
ทานทั้งวัน
คุณ
ขอบคุณ
เติมน้ำไปเรื่อยๆไม่รู้ไงก็อาจารย์บอกเติมน้ำไปเรื่อย
ไม่ จิ บได้ทั้งวัน
เติมได้ทั้งวันค่ะเติมน้ำ
ๆครับ
ขอ
ได้ทั้งวันเลยอันนี้รับประทานเสร็จแล้วจะรู้ว่าดี
หอมจัง ชอบ
อย่าง
ขึ้นมาก
ดมอ่ะ
นี้ถ้าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอยากได้มีโปรโมชั่นพิเศษไหมคะ
อ๋ออันนี้ก็ต้อง อาจารย์ยิ่งศักดิ์ขอมาเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ในฐานะที่ตัวเองมาแนะนำเองเลยนะคะ
ค่ะอาจารย์เล่าสิคะ
ครับ
ค่ะ
1 กล่อง 3,000 บาทค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถูกมากใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะรับประทานได้1 เดือนแต่สำหรับวันนี้ใครโทรศัพท์เข้ามา50สายแรกวันนี้นะคะอาจารย์ยิ่งศักดิ์1ซองแถม1 เอาแพ็คเดี๋ยวก่อนค่ะ1กล่อง
ได้ไปแพ็คคู่
3,000 บาท
ครับ
ค่ะ
ซื้อ1แถม 1 50สายแรกวันนี้โทรมานะคะแถมให้อีก 1
ค่ะ ค่ะ ว้าวได้3 กล่อง
เท่ากับว่า 3,000 บาทได้ถึง3กล่อง
โอ้โห
ครับ
โอ้ย
และยังไม่พอนะคะยกโทรศัพท์เสร็จคุณบอกว่าเช้าดูวู้ดดี้กระติกน้ำ
เลิศ
เดี๋ยว
ร้อ
เดี๋
น
รายการชื่อตื่นมาคุย
ยวตื่นมาคุย
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
เช้าดูวันนี้เมื่อ4 ปีที่แล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
อ๋อรออ๋อตายแล้วขอโท
เช้าดูวู้ดดี้รู้เลยว่าอยู่ยุคไหน
ษ เอาตื่นมาคุยแถมกระติกน้ำร้อน 1,200 บาท x 1กล่องเบอร์โทรศัพท์เลยนะ 021263100 นะครับ
เรามาทวนหน่อยดี
023058666
ซึ่งปกติเนี่ย3
กว่า
กล่องนี้เท่าไหร่ 9,000
9,000
แต่วันนี้เหลือแค่
3,000 บาท
3,000 บาท
และไม่ใช่แค่นั้นยังไงต่อฮะ
เราได้แถมนี่
ตื่นมาคุย แถมให้อีกหนึ่งค่ะกระติกน้ำร้อนนะคะทุกรายการถูกป่ะ
ต้องพูดว่าตื่นมาคุยนะครับ
ค่ะ เอาแล้วอย่างนี้ถ้าคนเป็นเบาหวานนี่
ต้องพูดว่าตื่นมาคุยนะคะ
คนเขาเป็นเบาหวานเขาก็ทานควบคู่กับยา
ทานควบคู่กับ
อาทานคู่
ได้
ยาได้เลย
กับยาที่คุณหมอให้นะคะ
อ๋อโอเค
และสำหรับหนุ่มๆสาวๆที่ดื่มชาดื่มกาแฟทุกวันลองเปลี่ยนมาดื่มชานี้ดูอาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่าดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับทวนเบอร์อีกทีได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ควรเลย
02
021263100 023058666 นะครับ
คือจริงๆอย่ารอให้จนเป็นเบาหวานหรืออะไรไหม
อาจารย์ถามหน่อย อยากรู้ว่านอกจากเบาหวานเนี่ยสามารถป้องกันโรคอื่นได้ด้วยไหม่อะคะ
ใช
อาจารย์ว่าได้นะครับสำหรับใครที่กำลังคิดว่าตัวเองกำลังจะมีคอเลสเตอรอลสูง
ความดันอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
นะคะความดันต่างๆเหล่านี้อาจารย์ว่ารับประทานไปเถอะมันเป็นสมุนไพร
ค่ะ
ค่ะ
รับประทานเสร็จแล้วก็เพื่อสุขภาพนะครับมันไม่ได้เสียหายอะไรเลย
โรคหัวใจขาดเลือดอะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ
นั่นเยอะไปไหมคะ
ได้ ไหมได้ไหมเกี่ยวกับโรคหัวใจได้เหรอคะได้
ค่ะหัวใจขาดเลือดโรคหัวใจนี่มันหมายความว่าจะมีไขมันเกาะในเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เอาไขมันเยอะอ๋อโอเคช่วยลดไขมัน
อาจารย์ยิ่งศักดิ์อยากจะบอกนะครับเพียงแค่วันละ30 บาทเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
กับ1กล่องปกติ
ครับ
3,000 บาท
ค่ะ
1กล่องแถม1กล่องวันนี้50สายแรกแถมให้อีก1กล่อง
มันมหัศจรรย์มากเพราะ
ค่ะ
ได้
ก่อนที่เจออาจารย์ก่อนหน้านี้เนี่ย
ค่ะ
นานมาแล้วเนี่ยอาจารย์ไม่สวยเลยนะฮะแต่
มา
อะ
กลับมาในรายการเช้านี้สวยมาก
คุณ
เหรอ
เขาดู
ก็เลยคิด
คะ
สดใสดูสดใสขึ้น
ว่า Green Nature สามารถช่วยให้อาจารย์เนี่ยสวยขึ้นได้ด้วย
ใช่สดใสไงหน้าตาสดชื่น
โอ้ตายวุฒิน่ารักอ่ะ
นะ
หลังจากที่ล้ออาจารย์มาตั้งแต่ต้นเบรกนะนี่คุณเพิ่งชมอาจารย์นะเนี่ย
ตายแล้ว ค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าขออนุญาตบอกเบอร์โทรอีกทีได้ไหมคะ
ได้ค่ะอาจารย์แต่ชอบกลิ่น
ครับ
021263100 นะครับ 023058666 ลุ้น50สายแรกดีกว่าจากรายการตื่นมาคุยรับกระติกไปนะของเขาดี
ค่ะ
รายการชื่ออะไรนะครับ
จริง ต ตื่นมาคุย
ไม่ใช่เช้าดูดิ
เช้าดูดิตกลงเปลี่ยนอีกแล้วเหรอคะ
ตื่นมาคุยตื่นมาคุย
กุ๊บกิ๊บมา
เช้าวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมด้วย
ใช่ค่ะ
ที่ตื่นมาร่วมรายการกับเราทั้ง 80 ชีวิตด้วยกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดมากคุณสุดยอดมากถือว่าเป็นอะไรที่แบบมีความสุขมากเวลาได้เจอกันยามเช้าแบบ
รอเอาของก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบกลับค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์ด้วยนะคะที่มา
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
เจอกันใหม่วันจันทร์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย